3นะครับไปปึ๊บ4ดีครับ ปึ๊บ5โอเค ปึ๊บ6ครับ กลับลงมาเป็น7เป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับเป่าลมออกปาก โอเคนี้ return เครื่องกลับมาให้ชนพักไว้ได้เลยครับ นี่วอร์มต้นขาหน้าครับ หายใจออกที ใช่ดีครับหายใจเข้ากลับครับ หายใจออกที โอเคหายใจเข้ากลับครับ หายใจออกที โอเคจะ5แล้วหายใจเข้ากลับครับ6หายใจออกที หายใจเข้ากลับครับ7ครับครั้งสุดท้ายแล้วหายใจออกที โอเคหายใจเข้ากลับครับพักเครื่องก่อน ต้องตอบต้องครับหายใจออกครับ กลับมาเป็น2ครับผม ปึ๊บออก โอเคดีครับกลับมาเป็น3โอเคกลับมาเป็น4ครับวางไว้ ดีครับเป่าลมออกปึ๊บ เก่งไว้นะครับโอเคกลับมาเป็น5ครับ ดี กลับมาเป็น6ปึ๊บออกครับ กลับมาเป็น7ครั้งสุดท้ายครับตลอดอย่างนี้เลยหายใจออกครับพี่เอง โอเค2ครับ ปึ๊บ โอเคดีครับกลับมาเป็น3ปึ๊บ ใช่ดีครับเป่าลมออกปากดีปึ๊บเป่าลม กลับมา4ดีปึ๊บเป่าลม โอเคกลับมา5ครับ ดีมากครับปึ๊บ ถอยที่นอกไว้ กลับมา6ดีครับหายใจออกทิพ หายใจเข้ากลับถูกต้องหายใจออกทิพ หายใจเข้ากลับ หายใจออกทิพ โอเคหายใจเข้ากลับหายใจออกทิพ หายใจเข้าเป็น5แล้วครับปึ๊บ ใช่ม้วนขึ้นดีมากครับมีหลังดีใช่ดีครับหายใจเข้าครับค่อยๆลงจากข้อนี้ปึ๊บดีหายใจเข้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บไล่มาจนก้นแตกโอเค
หายใจออก
ปึ๊บ โอเคดีครับนั่นแหละ ก็ทีนะครับเสร็จแล้วครับอีกครั้งเดียวพี่เต้ยสู้ครับปึ๊บหายใจเข้าปึ๊บม้วน โอเคดีครับนั่นแหละหายใจเข้าหมุนลงมา ปึ๊บโอเคเครื่องมาหนึ่งหายใจเข้าครับยกก้นขึ้น หายใจออกถีบเครื่องออกครับ ก้นยังรออยู่ดีครับให้ไกลมากสุดที่จะไกลได้หายใจเข้าครับค่อยๆลงจากส่วนบนแล้วพอเข่ากลับมาเป็น2ครับ
อืม
หายใจออกครับปึ๊บยกก้นขึ้น ใช่ดีครับ หายใจออกยาวถึงตรงนี้เลยนะแล้วค่อยหายใจเข้าตรงนี้ แล้วก็สะโพกลงมาหายใจเข้ายาวถึงตรงนี้ ใช่ครับเนี่ยนะเป็น3ทีสุดท้ายไหวไหมครับไม่ไหวไม่ต้องฝืนเลยนะโอเคเอาลมหายใจเดียวนะหายใจออก ยาวถีบเครื่องกลับลดก้นลงนะจนถึงตรงนี้หนึ่งลมหายใจอ่ะไปหายใจเข้าหายใจออกยก ถีบเครื่องออกครับขาเหยียดออกลงหายใจเข้า แล้วถอย ใช่ครับ
อืม
หายใจเข้า อึ๊บหายใจออกครับผมปล่อยเครื่องนะ ใช่หายใจเข้าลงไม่เป็นไรครับแล้วก็ถีบเครื่องออกครับ
อุ้ย
ฮึบพร้อมหายใจออกครับกดก้นใช่นั่นแหละหายใจเข้าลงโอเคครบ4 ครั้งพักก่อนครับ
โอ้โห
ออก ใช่นั่นแหละเอาแค่นี้พอไม่เยอะครับ เก็บแรงไหมพี่เตย หายใจออกฮึบ ใช่แค่นี้พอใช่ครับ มือเหยียดไว้ครับใช่หายใจออกจะให้มือเหยียดไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะใส่เชือกในมือทีหลังฮึบใช่แค่นี้พอ หายใจออกไปฮึบ ใช่ครับ ไปฮึบ ห้าครับใช่ ฮึบสามเข้าเหยียดปลายเท้าขึ้นตอกส้นลงสี่เหยียดปลายเท้าขึ้นตอกส้นลงห้า หายใจเข้าขึ้นหายใจออกตอกส้นลงเจ็ดแล้วครับครั้งสุดท้ายฮึบ โอเควางได้ใช่ดี ฮึบหก ค่อยลงประมาณแบบนี้พอต่อไปครับ เจ็ดนะฮึบ โอเค ฮึบสุดท้ายครับแปดฮึบกดลงมา ปล่อยออกปาก ใช่โอเค วางสองนะครับสามฮึบ ดีหายใจเข้ากลับครับหายใจออก โอเคหกแล้วครับให้หกเลยให้หกเลยลงเดี๋ยวหกฮึบไปฮึบ โอเคต่อไปเป็นเจ็ดนะครับ ลง ฮึบออกขึ้น สี่ ฮึบเข้าลงออกขึ้นห้า เข้าลง ออกขึ้นหกดีครับฮึบเข้าลงออกขึ้นเจ็ดสุดท้ายแล้วครับฮึบสองนะครับฮึบออก สามครับ ฮึบ
เฮ้ย
สี่ครับไม่กระตุกกันนะครับท่านตัวนี้ครับผมใช่ดี สามครับ สวยครับฮึบสี่ถึงไหมครับฮึบ ห้า โอเคดีครับ ฮึบหก ดีฮึบ ดีครับฮึบ ห้า ดีครับฮึบ หก ดีฮึบ เจ็ด สุดท้ายครับค้างไว้5 วิฮึบ5 4 3 2 1กลับครับโอเคงอเข่าลงได้ครับ